นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านการพัฒนาพฤตินิสัย ภายใต้กิจกรรม The Best of Personal Product Gallery and Wonderful Scenery of Hub Pro at สายริมน้ำนนท์โดยกรมราชทัณฑ์จัดโครงการนี้เพื่อให้ผู้ต้องขังมีความรู้ความสามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้ภายหลังพ้นโทษ โดยเปิดให้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงาน ฝึกวิชาชีพ ผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขัง พร้อมร่วมรับชมการสาธิตประกอบอาหารจากเชฟชื่อดัง กิจกรรมนี้นับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์นำมาใช้ในการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ฝึกทักษะความชำนาญในสาขาวิชาชีพที่สนใจ เปิดโลกแห่งการพัฒนาพฤตินิสัย สร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขัง เพื่อสร้างการยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคม ให้เขาเหล่านี้พร้อมกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพต่อไป